สวัสดีค่ะ เอิญเป็นเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ฝ่ายศูนย์บริการมาสด้าราชานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะสัมภาษณ์ลูกค้าที่นำรถเข้าศูนย์บริการกัน ไปเริ่มที่คนแรกเลยค่ะ
ศูนย์มาสด้าเนี่ย ผมใช้บริการที่บอกว่าใช้มานาน แล้วก็มาเข้ารอบ เช็คระยะ ตามกำหนดทุกครั้งนะครับ คันนี้ที่ผมใช้คันแรกคือ มาสด้า สอง ตอนนี้อายุงานเนี่ยเก้าปีแล้วนะครับ คันที่สองเป็น ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ แล้วคันที่สามก็เป็น มาสด้า สาม นะตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ทั้งหมดทั้งทุกคันสามคัน ยังไม่เห็นที่ไหน ดีเท่านี้เลย พนักงานต้อนรับเนี่ย เวลาเข้ามาเนี่ยให้ความเป็นกันเอง นอบน้อม เอาใจใส่ ดีมากๆมันทำให้ลูกค้าเนี่ยคลายความกังวล ตอนนี้ยิ่งประทับใจมากเพราะมันมีการจัดปรับเปลี่ยนรูปแบบ ที่พัฒนาดีขึ้น
อันดับแรกเลยนะ คือถ้าพี่เข้าเดินเข้ามาเจ้าหน้าที่รู้สึกเขาจะ take care ดีมากเลยน้อง จะเป็นรอยยิ้มก็แล้วแต่จะเป็นเรื่อง service เรื่องของอ่าเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ครับ
เราสามารถใช้ทางไลน์ติดต่อก็ได้เข้าใจความต้องการของลูกค้ามากๆเลยครับ ศูนย์บริการเนี่ย ยอดเยี่ยมมาก
แบบเป็นมืออาชีพอะครับ เรื่องของ จะ take care เรื่องของวิธีการอะไรหรือเข้าไป maintenance แล้วก็ได้ตามวาระที่ที่ที่ได้ ได้กำหนดกันไว้อะครับ
มาสด้าราชา เราบริการด้วยใจเพื่อความพึงพอใจสูงสุด